สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการ โอนเงินครับผ่านตู้ ATM ให้กับบัญชีอื่นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือโอนเงิน ให้กับธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์เช่นธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ไปกสิกรไทยพาณิชย์ไปกรุงไทยหรือไทยพาณิชย์ไปธนาคารอื่นๆครับที่ไม่ใช่ของไทยพาณิชย์ครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
สิ่งที่เราต้อง
มานะครับก็คือตู้ ATM ครับของธนาคารไทยพาณิชย์ครับนี่เลย ครับผมอย่างที่สองที่ต้องมีคือนี่ครับ ก็คือบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับเพราะเราต้องการโอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ไปธนาคารไทยพาณิชย์หรือธนาคารไทยพาณิชย์โอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ไปธนาคารอื่นๆที่ไม่ใช่ไทยพาณิชย์เช่นกสิกรกรุงไทยกรุงเทพอย่างเงี้ยครับผมมีวิธีการยังไงตามผมไปดูเลยนะครับเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ
พอที่ตู้
ก็ทำการสอดบัตร ATM เข้าช่องเสียบเลยครับ นี่ครับ พอสอดปุ๊บก็รอสักครู่ครับผม หลังจากนั้นก็ระบบจะให้เราทำการใส่ password ของ บัตร ATM ครับก็ใส่ไปเลยครับ6หลัก พอใส่เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็รอครับ พอถึงเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปตรงไหนครับคำสั่งตรงไหนต้องสั่งคำว่า โอนเงินครับผมนี่ฮะโอนเงิน กดเข้าไปครับ พอโอนเงินเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกครับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ โอนเงินภายในธนาคารพาณิชย์โอนเงินต่างธนาคารนี่ฮะเราจะใช้2เมนูนี้นะครับโอนเงินภายในไทยพาณิชย์กับโอนเงินธนาคารถ้าเอาโอนเงินต่างธนาคารก่อนนะครับ ผมจะโอนเงินไปต่างธนาคารถ้ากดเข้าไปเป็นยังไงก็กดเข้าไปครับ แต่อย่างนั้นก็รอครับ พอรอเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เลือกธนาคารที่เราต้องการโอนครับผม เราก็เลือกไปเลยครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่ฮะ กรุงเทพกสิกรถ้าหากไม่มีใน list นะครับก็สามารถกดอื่นๆนะครับ มันก็จะมี list ของธนาคารอื่นๆมาเห็นไหมฮะ CIMB Tisco อะไรพวกนี้ตามมาครับผม ครับผมอันนี้คือกรณีว่าเราต้องการโอนจาก โอนเงินผ่านตู้ ATM นะครับโดยใช้บัตร ATM ไปธนาคารอื่นๆที่ไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับ ครับผมอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับแต่วันนี้ผมจะมาโอนจาก จากบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ไปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมก็กดคำว่าโอนเงินครับหลังจากนั้นผมก็เลือกโอนเงินภายในธนาคารไทยพาณิชย์ครับผมก็กดเข้าไป หลังจากนั้นผมก็เลือกบัญชีครับเป็นออมทรัพย์ครับบัญชีของผมมันมีเดินสะพัดกับออมทรัพย์ผมก็เลือกออมทรัพย์บัญชีผมครับแล้วก็เขาจะ ต้องมีหมายเลขบัญชีที่รับโอนครับผม ผมจะโอน ไปหมายเลขบัญชี อีกบัญชีนึงนะครับ ก็ใส่หมายเลขบัญชีเข้าไป เสร็จแล้วครับ ผมใส่หมายเลขบัญชีที่ผมจะโอนจากหมายเลขจากบัตร ATM ของผมไปหมายเลขบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ อันอื่นครับแล้วก็กดถูกต้องนะครับ แต่จากนั้นผมก็รอครับจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเลยครับ ผมโอนไป70 บาทแล้วกันครับง่ายๆเลย หลังจากนั้นกดถูกต้องครับ มันจะเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ โอนเงินจากธนาคาร SCB จากหมายเลขนี้โอนเข้า SCB ธนาคารหมายเลขนี้ครับชื่อบัญชีก็คือชื่อผมครับหากถูกต้องก็กดยืนยันครับ ก็รอสักครู่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะได้สลิปออกมาครับผม ก็ทำรายการต่อไหมไม่ทำรายการก็จบรายการครับ เสร็จแล้วครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการโอนเงิน โดยใช้บัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ จากตู้ ATM ของไทยพาณิชย์แล้วก็โอน จากไทยพาณิชย์จากธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยไปที่บัญชีอื่นของธนาคารไทยพาณิชย์หรือกรณีว่าเราต้องการ โอนเงินโดยวิธีการคือ โอนจากตู้ ATM ของไทยพาณิชย์นะครับไปธนาคารอื่นนะครับ ครับผม
หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ